ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเป็นคลิปแรกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Kingdom World นะฮะ มหาศึกชิงเจ้านะฮะ ซึ่งผมก็เพิ่งสร้างช่อง Channel ขึ้นมาใหม่นะฮะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะฮะ เออ บอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เอาล่ะเข้าเกมครับ <coughs> โอ้ย นี่ฮะตัวละครผมมีอยู่สามตัวฮะ ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยครับผม เลเวลสี่สิบ ผมเล่นแบบไม่เติมนะครับ ใช่ฮะ ผมโชคดีมากเลยครับ ผมมีเพื่อน เขาตั้งชื่อว่าหนุ่มหวานนะฮะ เขาเป็นอันดับต้นๆ ติดอันดับอะฮะ ผมยังแบบเลเวลก็ใกล้เคียงกับเขานะฮะ เขาก็แค่เลเวลสี่เจ็ดผมก็แค่เลเวลสี่แปด แต่เขาแบบเขาเล่นแล้วเขาเติม อ่ะ เราก็ไม่รอช้าฮะ เออ ส่วนตัวนี้ก็ตัวละครรองนะครับ เลเวลสามสิบสาม มีพลังลบอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง นะฮะ ยังไม่มีกิลครับ ทั้งสามตัวนี้ยังไม่มีกิล อันนี้เพิ่งสร้างมาเมื่อเช้านะฮะ ผมจะใช้ตัว เออ ใช่ ผมจะบอกว่าเกมนี้นะครับ ภาพนี่สวย กราฟิกก็อลังการ skill ก็แบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับผม แหม่ จะใช้ตัวเลเวลสี่สิบเล่นแต่ไม่เอาอ่ะ จะได้เห็นกันแบบทุกคน เออ แต่เรามาอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงเลือกตัวละคร เราจะมีทั้งหมดหกอาชีพ แต่อาชีพที่หกยังไม่มา ต้องติดตามต่อไปนะฮะ ตอนนี้มีห้าอาชีพนะฮะ อาชีพแรกก็มือมือทวน อาชีพที่สองก็ทะลุเมด เมด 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 เมดเนี่ย อาชีพที่สามก็กระบี่เทพนะครับ ตัวแรกตัวละครหลักของผมเนี่ยใช้ตัวกระบี่เทพนี่แหละครับ ตัวเนี้ย ตัวที่สี่ก็บัณฑิต ตัวที่ห้าก็ดับข้างนะฮะ อ่า ไหนๆก็สร้างตัวที่สี่แล้ว ใช้ตัวนี้เนี่ยเล่นเนี่ยแหละครับ ยังไม่มีพลธนูเลย เอ๊ะ หรือว่ามีแล้วนะ อันนี้บัณฑิต อันนี้มือทวน กระบี่เทพ เอาธนูเนี่ยเหรอครับ เอาผู้ชายก็ได้ ชื่อนี่ผมจะไม่ตั้งนะฮะ ผมจะให้มันสุ่มเอง เอาเป็นชื่อ หมีเฟย <coughs> ขัวขัวจริง อืม เอากวนชิวก็แล้วกันฮะ กวนชิว ไป โอ้ย เกมนี้ก็หลักๆเลยก็จะมี quest ให้ทำนะฮะ แล้วก็มี dungeon ภารกิจ ประจำวัน อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ พวก dungeon พวกภารกิจเนี่ย ถ้าเราเข้าไปเล่นเนี่ย เราก็จะได้เงินได้ของได้ อี เอ็กซ์ พี มา เสริมให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะฮะ เอ้ย น้องผมก็โหลดมาเล่นด้วย ให้เขาโหลดมาเล่นเป็นเพื่อน ไม่มีเพื่อนเล่น อ่านะฮะ กราฟิกก็จะสวยมากเลยฮะ แตะไป เนี่ยเห็นไหมครับ กราฟิก โอ้สวย ตอนโหลดมาเล่นครั้งแรกก็เห็นกราฟิกมันสวยดีก็เลยชวนน้องเล่น น้องมันก็ยอม โอ้ย เกมนี้เป็นภาคไทยนะฮะ ภาคไทย ขอย้ำว่าภาคไทย เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลย อังกฤษนี่ไม่มี ภาษาจงภาษาจีนไม่มาฮะ ไม่มี มีแต่ภาษาไทย เนี่ยปะฮะ เวลาเราเล่นเราทำภารกิจต่างๆเนี่ย เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้สำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่นมันก็จะสอน ใช่ฮะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยเวลาสอน ไม่ค่อยอยากให้สอนเลย ผมเล่นเกมพวกนี้เยอะแล้ว ผมเล่นเป็น อืม เก็บแรงไว้พิชิตใต้ล่าดีกว่า สำหรับเกมนี้ก็ สำหรับผมนี่ก็ ถือว่าสวยนะ จากที่ผมเล่นเกมอื่นมาเนี่ย ถือว่าสวยอยู่ เป็นเกม อาร์ พี จี แนว อาร์ พี จี ฮะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี หลักๆของเกมนี้เลยคือเน้นไปทางเก็บเลเวลฮะ เออ ลืมเลย ชิหาย เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ย อ๋อหนึ่งทุ่ม เดี๋ยวตอน ใช่สองทุ่มบอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ตอนสองทุ่มนี่เดี๋ยวตัวละครหลักของผมจะมีศึกชิงเจ้านะฮะ เดี๋ยวผมต้องมาร่วมด้วยแป๊บหนึ่ง <coughs> โอ้ย โอ้ยห้องแอร์นี่ก็เย็นเย็น ศึกชิงเจ้า ผมกำลังลุ้นอยู่ฮะว่าฝ่ายผมจะชนะหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่น่าชนะฮะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งที่มาท้าผมเนี่ยเป็นจักรพรรดิฮะ ผมก็น่าจะไม่รอด แบบ สังเกตตรงที่รูปหน้าตัวละครเราสังเกตฟ้าๆของผมเนี่ย มันจะมีบอกว่าฉินเนี่ย คล้ายๆกับแบบว่าเป็นเผ่าอ่ะ เออ และตัวละครหลักของผมเนี่ยอยู่เผ่าชู่ชู่ชู่ชูชูเนี่ย ไปประลองกับเผ่าเจ้า เผ่าเจ้านี่เขาก็แบบ เออเป็นจักรพรรดิเผ่าของผมก็แบบครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะ มันก็จะมีอีกหลายเผ่าฮะ มันจะมีแบบเผ่าที่อ่อนแอ เผ่าที่แกร่ง แล้วก็จักรพรรดิ แล้วก็มีเออ แบบว่าไม่อยู่พวกใครอ่ะ อยู่แบบเงียบๆเก็บตัวของเราอ่ะ เก็บตัว ไม่ไปยุ่งกับใคร ของผมนี่ไม่ได้แบบ อ่อน หรือว่าแกร่งหรือว่าเป็นจักรพรรดินะฮะ อยู่แบบอยู่กันเองอ่ะ ไม่สนไม่ยุ่งกับใคร ไม่เข้ากลุ่ม <coughs> อธิบายมานี่หลายคนคงงง ก็ ถ้าอยากจะเข้าใจมากกว่านี้ก็โหลดมาเล่นนะฮะ แนะนำเลยโหลดมาเล่นภาพสวยแน่นอน กราฟิกอลังการ นาน เออ ใช่ ผมจะบอกว่าพอ ท่านพอ คุณเล่นถึง เลเวลสามสิบหกแล้วเนี่ย มันจะมีโหมด พี เค อะฮะ แบบ อยู่ที่ไหนก็ตามอะ เราจะสามารถ พี เค คนอื่นเขาได้หมดเลย แต่ไม่ใช่แค่เราอะแบบเล่นไม่ถึงเลเวลสามสิบหกแล้วสามารถ พี เค คนอื่นได้นะ คนอื่นเขาก็ต้องเลเวลสามสิบหกด้วยฮะ แต่บางทีเราก็จะโดนท้า พี เค ถ้าเกิดเราแพ้ก็ หรือฝ่ายนั้นแพ้ก็ เอาง่ายๆอ่ะ คือแบบไม่ได้อะไรเลย ทั้งสองฝ่าย ถ้าเกิดเราชนะเนี่ย เราก็ไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเกิดเราแพ้เราตายเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเลย แต่พอตายปุ๊บ มันจะมีให้เลือกเกิดอะฮะ แบบ สามอันนี้ฟรีหมดเลย แต่มีแบบ เกิดที่ฐานเรา แล้วก็เกิดแบบคืนชีพตรงนั้นเลย เกิดตรงที่เราตายเนี่ย แล้วเกิดอีกที่นึงเนี่ยก็ ที่ไหนวะ จำไม่ได้อะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเกมเนี้ย ก็ อย่าลืมโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น part ที่สอง แต่ part ที่สองนี่ไม่ได้มารีวิวนะคะ มาเล่นให้ดู และเดี๋ยวผมจะสร้างกิลด์เนี่ย ลองสร้างกิลด์ไปแข่งคนอื่นดู แต่สร้างปุ๊บไม่ใช่ว่าแข่งได้เลยนะฮะ ก็ต้องแบบ มีผู้เล่นมี player เข้ามาอยู่ในกิลด์เรา ถ้าผมสร้างกิลด์แล้ว แล้วใครสนใจจะเข้าก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เลย รัวๆ แชร์ subscribe เอ้ย พูดไปแล้วนี่หว่าตั้งแต่ต้นคลิป นั่นแหละฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ